ก็จะใส่พริกแห้งไปประมาณ4เม็ดนะคะ ตำพริกแห้งลงไปก่อน พอตำพริกพอแหลกแล้วนะคะ ก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาว ลงไป ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่ถั่วลงไปนะคะ ใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ ทีนี้ก็จะมาปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วก็ จะใส่เป็น โรสดีลงไปหน่อยนึง นิดเดียว ใส่โรสดีลงไปหน่อย ค่ะ คือไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็จะใส่เป็นโกลเด้นไซรัปไป มันเป็นเหมือนน้ำเชื่อมเข้มข้นนะคะ แทนน้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปนิดนึง ใส่ลงไปก่อน พอ เดี๋ยวค่อยชิม ค่ะ พอตำแล้วเดี๋ยวก็จะใส่แครอทลงไปเลยนะคะ อุ๊ย ลืมหั่นมะเขือเทศนะคะ ก็หั่นมะเขือเทศใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็คลุก